Tell me when you're ready, cause I'm already ready. Ready, ready. Tell me when you're ready, cause
อาตุ๊ยตุ่ย Reaction เอ็ม วี Ready for Love Blackpink จ้า สวัสดีจ้า ตบมือใหญ่เกรียวกราว เพราะอะไร เพราะมันคือเกือบ สอง ปีเต็มที่ Blackpink เขาเขาทิ้ง เอ็ม วี สุดท้ายไว้ให้เราอะเนาะ
ไม่ได้มาครบสี่คนเออ
อืมมาไม่ครบโชว์เขาเป็นแบบว่าโซโล่กันมาให้เห็นในสไตล์ของตัวเองแหละแต่ว่าการที่จะ
ใช่
come กลับมาในในทั้งวงเป็น Blackpink เนี่ย ก็จะสองปีแล้วนะจ๊ะ แต่ก็เห็นได้ยินแว่วๆว่า เขาจะ come ในเดือนสิงหาคมนี้ใช่ไหมเอ่อคราวนี้เนี่ย มันก็มีการแบบกิจกรรมนู่นนี่นั่น ก่อนจะมาก่อนจะ come จริงๆอ่ะ
อืม
มันก็เป็นมันก็มีเพลงซึ่งก็มันเป็นเขาเรียกว่า special track
ใช่
ค่ะคือตอนแรกจะวันนี้เราจะมาดู เอ็ม วี Blackpink กันนะคะบอกว่าเหรอเขา come แล้วเหรอ แบบนี้เรียกว่า come ได้ไหม
ยังยังเพราะไม่ใช่เพลงในอัลบั้มเป็นเพลงแบบ
อืม
Special Track
นอกอัลบั้มแต่ว่าเป็นผลงานที่แบบว่าเป็นของ
เพลงพิเศษใช่
Blackpink
ใช่
ซึ่ง special ตรงที่ว่าร่วมมือกันกับ
พับจี
Pubg Mobile ใช่ไหมก็จะมีน้องๆในรูปแบบของแบบภาพเสมือนเสมือนที่ถูกสร้างขึ้นไม่ใช่มนุษย์จริงเหรอ
ใช่ ใช่ เป็นอวตารอะไรเงี้ย
สุดปังนะอืมแต่ว่าเราทั้งหลายเนี่ย
อืม
คืออาเห็นตัวเองนะ ใน TikTok อะสวยสวย <laughs> อยากจะไปอยู่ในโลกเสมือน แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในโลกของตัวเราจริง ๆ ด้วย การทำนุบำรุงร่างกายนั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญมาก ๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหารูขุมขน ผิวผม เล็บผิวหน้านะคะ รอยสิวอย่างของอารูปเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยสิวต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลย ไม่น่าจะฟื้นฟูมาได้ ลองรับประทานหนึ่งกล่องให้อานะคะ V Collagen ไลน์หาคุณอา แล้วก็ขอดูรีวิวรีวิวเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้รับประทาน เพราะว่าเราอยู่ในโลกของตัวเนื้อตัวหนัง
ใช่
เอ่อแต่ไม่ได้อยู่ในโลกของโลกเสมือนจริงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมก็อยากให้คนได้เจอกับเราแล้วเนี่ย สบายตาหรือว่าเราดูตัวเองก็สบายตาด้วยเหมือนกันนะคะเเดี๋ยวจะไปดู
ใช่แต่ไป
virtual อันนี้
ดูซิว่าจะเหมือนตัวจริงแค่ไหนเออ
เนาะโอ้โหเดี๋ยวนี้
นายยังไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้แบบเกมมันเหมือนมนุษย์ แต่มันก็มีคนที่ถ่ายวันตัวเองอะเป็นแล้ววิ่งแบบตึ๊ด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 เหมือนเกมอะ
ใช่
น่ารักมากเลยนะวิดีโออันนั้นอะ
เดี๋ยวนี้มีแอปมีเอิบอะไรเยอะไปหมด
เต็มไปหมดเลยนะอ่ะให้คลายคิดถึงกันไปก่อน
เออ
นะคะ Ready for Love ได้เลย ดูภาพก่อน
원래 하루도 내 머릿속엔 오직
อันนี้ใครคะ
โรเซ่
you. Can't get you out of my
คุณแชงคุณแชง
밤새 비워는 병에 Taking blue.
เสียงโคตรเท่เลย
넌 도대체 몇 번을 내 맘 가져다 버린 건지 몰라.
มือ เหมือนทั้งนั้นเลยนะ
생각에 귀찮은 쉬지 않고 달려 가 밤새 못 자.
เอ อ
Yeah, 넌 아쉬울 때만, yeah, 그저 아쉬울 때만 해. Yeah, 그래 아쉬울 때 라도 너라면 좋으니까.
โอ้โห
이젠 기다릴 것도 없잖아. 겁낼 필요도 없잖아. 네 심 장의 색깔을 보여줘.
ฮายายเกียวเหรอ
정말 내 세상엔 네가 필요해. 두 눈을 떠봐 네 앞에. Here I am. I'm ready for love. Tell me when you're ready, 'cause I'm ready, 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 ready. Tell me when you're ready, I'm ready for love. I'm ready for love. I'm ready for love.
เหมือนมากเลย
I'm ready for love. I'm ready for love.
Ready or not, here I come and I'm running like it's now. I never, I never know if you wanted what if love wasn't what it was supposed to be. What if there's no Romeo for me? No hope, no roses, no more no story. So I keep my eyes closed to see what I need is forever and forever, baby.
ท่า แบบของเขาการขยับเขยื้อน แบบเป็นแบบ เท่ๆแบบ
Not sometimes. When you're willing, then you best come find me, 'cause I'm ready.
เตาลิ ตเนาะ แบบว่า
이젠 기다릴 것도 없잖아. 겁낼 필요도 없잖아. 네 심장의 색깔을 보여줘. 정말 내 세상엔 네가 필요해. 두 눈을 떠봐 네 앞에. Here I am. I'm ready for love. Tell me when you're ready, 'cause I'm ready, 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 ready.
<laughs>
Tell me when you're ready, I'm ready for love. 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 내 영혼과 모든 것이 날 황홀하게 해 기쁘게 해. 나쁠 거 없 잖아.
โอ้โห
내 모든 걸 나 위해 던 질 때 날 지 켜줄게.
พอมันเป็นภาพเสมือนแล้วมันทำได้ได้ง่ายขึ้นนะโอ้โหเฮ้ยเอาจริงเพลงก็ดีนะเนี่ย
เพลง
เพลงดี
เพลงสไตล์ Blackpink เลย
ใช่ แล้วก็แบบแจกท่อนร้องกันได้ได้ คือเราจะได้เห็นแบบการการร้องอ่ะที่เป็นร้องร้องมากขึ้นของของเต้าลิสด้วยนะ
อืม
แล้วก็ของยายเกียวด้วยนะ คือจริงๆแล้วเขาก็ร้องดีกันหมดทุกคนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราได้เห็น part ที่เขาร้องอ่ะเยอะขึ้น แล้วก็แล้วก็เอาเอาตัวแบบว่าความเสมือนของตัวที่เป็นน้องก่อนนะ
ค่ะ
คือหน้าตาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าโอ้เหมือนเปียบอย่างเงี้ย แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียง
เอาจุดเอาจุดเด่นของแต่ละคน
เอาจุดเด่นของเขามา อ่ะ ทรงผมโครงหน้า เอาบอกได้เลยว่าทรงผมนี่คือมันใช่
เออ ค่ะ
โครงหน้า posture คือเอาอย่างนี้สมมุติถ้าเต้นเดียวกันน่ะของทั้งสี่คนน่ะ
อืม
ลายเต้นของเขาแตกต่างกันอยู่แล้ว
ใช่
นิดนึงแบบมันจะมีความแบบเปอร์เซ็นต์ของใครของมันน่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยทำได้ดีเก็บ
อืม
detail แบบมันต่างแบบ posture ของยายเกียวอย่างเงี้ย คือจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆของเจนนี่เนาะในตอนที่นั่งบนน้ำแข็งอะเอาว่ามันมันแบบคือทรงพลังแบบมันมีตะบะอะแต่จริงๆตัวจริงเขาตะบะเข้มกว่านี้นะ
ใช่
คือทุกคน คนที่เป็นมนุษย์ของเขาอะตะบะเขาเข้มมาก นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า ภาพที่มันสร้างขึ้นมา สร้างยังไงก็ไม่เท่าเนื้อไม่เท่าตัวตนแท้ๆของเขาเลยเนาะอืม พลังมันไม่มีอ่ะ มันมีแบบภาพปรากฏแม้จะสามมิติแล้วก็ตามอ่ะ นี่ทำได้ดีมากๆอ่ะ แต่แบบมันไม่มีอะไรจะมาเทียบกับความแท้ของเขาได้จริงๆ อืม แต่เสียงเนี่ยดิ เสียงนี่คือความแท้ของเขาเนาะ อืม แบบมัน มันก็ยังรักษาความเป็นสไตล์ของเขามากๆ
ใช่
อืม
คือลิซ่าก็ได้แรปได้ part ของตัวเองเออ
แรปเหมือนเดิมเหมือนแบบแบบแบบความลิซ่าก็ยังมีในแรป
อืม ชัดแล้วเป็นท่อนภาษาอังกฤษหมดเลย
เออ เปิดหัวมาเป็น main vocal ที่แบบเสียงที่แบบมีในเนื้อเสียงบอกไม่ถูกอ่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่เพราะเพราะใสตรงโน้ตหรือว่าแบบใช้โน้ตที่ยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขามีความในเนื้อเสียงเขาอ่ะ
อืมใช่
ไปแหบบางช่วงบางคำอะไรอย่างเงี้ย สุดปังเหมือนมัน
เป็นเอกลักษณ์เสียงของเขา
เป็นเอกลักษณ์ คือมันไม่ได้เป็นงานในบั้มนะ
อืม
แต่ว่ามันมันมันคุณภาพงานคือแบบสมสมราคา Blackpink อ่ะใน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 เสียงอยู่แล้วอะเนาะอืมแล้วก็ เอ็ม วี อ่ะสมมุติว่าตัว virtual ตัว virtual อ่ะทันสมัย แล้วก็ทำการบ้านเยอะ แล้วก็มี detail ขาดเพียงความเป็นมนุษย์เท่านั้นน่ะแหละ
อืม
ความทรงพลังตบะของพวกเขา แต่ว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เอ่อ องค์ประกอบอื่นๆน่ะแต่ละฉากแต่ละฉากที่ถูก create ออกมา มันสุดจะล้ำ ทุ่งดอกไม้ แก้ว glass เหล่านั้นน่ะเอ่อ
เอออะไร คริสตัล
คริสตัลเหล่านั้น เอ่อน้ำแข็งมงกุฎอะไรแต่แบบ
อืม
คือมันเป็นความ Blackpink มากๆอ่ะปกติเวลามี เอ็ม วี คนจริงของเขาอ่ะ
อืม
เป็นเป็นน้องๆจริงอ่ะแต่ รอบข้างอ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่ ล้ำ
อืม
ออกไปโลกอื่นมั่งละหรืออะไรตามมีอะไรมั่งละมันล้ำมันก็ดูเป็น Blackpink มากๆอืมอันเนี้ยมองในแง่ดีก็คือมาให้หายคิดถึงแล้วก็
อืม
พอมาไม่เห็นตัวแต่ก็ชด เติมหัวใจได้มากๆอืม
อืม
กับอีกอย่างพอดูเสร็จแล้วอะหายคิดถึงนิดนึงก็แบบ ก็ได้คืบเอาศอกไงว่าแบบ
อืม
รอละทีเนี้ย
ใช่
คำเดี๋ยวนี้คำเดี๋ยวนี้ ถูกเป็นไหมเป็นนิสัยเหมือนกันไหม
เจเลตมา ใช่
รู้สึกไหมพอดูอย่างนี้แบบ กูอยากเห็นคนจริงแล้วอะอ้าวได้คืบเอาศอกนั่น
แต่ให้คุณอาตีความฉากแต่ละฉากหน่อยได้ไหมครับเออเดี๋ยวดูอีกรอบ
ดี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 อาจจะเปิดมาพร้อมกันอีกสักทีนะมันดูได้มันสวยมากจริงแต่เมื่อกี้มัวแต่แบบคิดถึงเสียงเขาเนาะ เนี่ยทำป่าทำเปิดมีเรือบินด้วยอะอะมันก็เหมือนกับโลก
내 하루도
เป็นฉากในเกมเลยค่ะเราคิดว่าเขาน่าจะเอาเป็นแบบจากฉากใน
내 머릿 속 은 오 직
ใช่
เกมมาทำเป็นเอ็ม
เนาะ
วี
มี item ในเกมด้วยละมั้งน่ะ ใช่ไหม
มงกุฎน่าจะเป็น item
นาฬิกาทราย
โลกเหมือนที่ถูกทิ้งมานาน
อ๋อพอได้
넌 도대체 몇 번을 내 맘 가져다 버린 건지 몰라
อันนี้ก็เหมือนเป็นกรงขังน้ำแข็ง
เออกรงน้ำแข็ง
หัวใจที่โดนคุมขังปะ
แล้วก็มีพลังที่จะ
ก็ทะเลทราย
อะไรต่าง ดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ในทะเลทรายอ่ะเนาะ
이젠 기다릴
มาบน
ไปเกาะอีก
เกาะ
필요도 없잖아. 네 심장의 색깔을 보여줘. 정말
เสียงเพอทั้งวงเลยอ่ะ
필요해. 두 눈을 떠봐 네 앞에 Here I am. I'm ready for love. Tell me when you're ready, 'cause I'm ready, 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 ready. Tell me when you're ready, 'cause I'm ready for love. I'm ready for love. I'm ready for love.
นี่เหมือนแบบออกไปลุย for love เลยเนาะ
ไม่สวย
I'm ready for love, I'm ready for love. Ready or not, here I come and I'm running like it's now or never. I never know if you wanted what if love wasn't what it was supposed to be.
น่าจะเป็น ฉากในเกม
What if there's no Romeo for me?
เออฉากในเกมโดนไล่ล่าอะไรต่างๆนานา
No hope, no roses, no more, no story. So I keep my eyes closed to see what I need is forever and forever, baby. Not sometimes. When you want it, then you best come find me, 'cause I'm ready.
โอ้โห
릴 것도 없잖아. 겁낼 필요도 없잖아.
อ๋อจะมีดอกไม้ประจำ แต่ละ character เลย
정말 내 세상엔 네가 필요해. 두 눈을 떠봐 네 앞에 Here I am, I'm ready for love. Tell me when you're ready, 'cause I'm ready, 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 ready.
คือถ้ามันไม่ได้เราไม่รู้เรื่องเกมเลยเนี่ย เราก็จะเห็นว่าแบบความรักอะ ไม่ว่ามันจะอยู่ในน้ำแข็งในทะเลทรายหรือว่าอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ท้ายที่สุดอะเราจะอยู่บนทุ่งดอกลาเวนเดอร์และเต้นระบำกับความรักนี้เนาะมีกังหันกังเหินแบบ
I'm ready for love. 내 영혼과 모든 것이 날 황홀하게 해 기쁘게 해
สวยจังเลยอันเนี้ยนะ
내 모든 걸 날 위해 던질 때 날 지켜줄
เหมือนเป็นหัวจรวด
เออ
พุ่งไป
ปะทะกันดูท่าดูดิแบบว่าอาการของแต่ละคนแบบเขาทำจำลองใกล้เคียงเลยอะแต่ละท่านอะสุดปังมีช่วงตืดช่วงร้องช่วงเต้น
คือ อืม
อืม
แรปด้วย
ใช่
ใครใครพี่เป็นนักเล่นเกมมาช่วยบอกมาหน่อยเพราะว่าทางเราสามคนเนี่ยไม่มีใครเล่นเกมเลย
เออ
ไม่รู้ว่าไปเล่นแล้วฉากเฉิกอะไรมันมีใน เอ็ม วี นี้หรือเปล่า
ใช่ ดังนั้นเราดูแบบเราดูเหมือนคนที่ไม่เกี่ยวไม่ข้องกับเกมอะเราได้ประมาณแค่นี้เราได้ประมาณแค่นี้จริงๆแต่ใครที่สามารถให้อรรถรสในการรับชมได้มากกว่านี้ก็มาคอมเมนต์ถือว่าเป็นวิทยาทาน
อืมเออ ใช่
<laughs> ว่าอ๋อมัน relate กับเกมนี้ค่ะอาทุกคนเอาเข้ามาบอกหน่อยได้นะคะ
เห็นมีหนีตัวอสูรลายอะไรด้วยเนาะ
อืม หัวหน้าด่านหัวหน้าด่านอะไรอย่างเงี้ยเนาะต่างๆใดๆก็คืออันนี้ก็งูงูปลาปลานะแต่ว่าที่ทำ
อ๋อหัวหน้า
reaction ก็คือว่าอยากชวนมาดู เอ็ม วี ด้วยกันแหละว่าแต่ละคนมีมุมมองความเห็นอะไรยังไงเพราะว่าสิ่งที่ได้ก็คืออาก็ได้จากจากคอมเมนต์ของพวกเราเนาะแล้วก็แล้วก็เราก็ได้แบบความรู้สึกร่วมกันในการดูวิดีโอร่วมกันนะคะชอบรอดูคือแบบความชัดเจนของของน้องๆแล้วมีความสามารถกันแบบแยกแยกก็แยกก็ปัง
ใช่ เออรวมก็
รวมก็ฟาดคือดีไปหมดแบบอัตราส่วน
อืม
combination ของของเขาอะรวมแล้วแบบแจกจ่ายกันได้ดีแล้วอรรถรสมากแต่พอแยกนี่ก็คือทรงพลังเหมือนกัน
เห็นว่าเดี๋ยวนี้แบบ
เพื่อนสาว
เพื่อนสาวชาวเคป๊อป
ใช่ก็คือจันจิไงถ่ายความกับจันจิแล้วแบบเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกันคือในออฟฟิศมันก็ต้องมีแบบชี้ชาชี้
เออ เออ อืม
หล่อนอยู่แล้วก็เราฝั่งกับฉันแต่พอเข้าฉากเหมือนจะดูกลมเกลียวแบบกลมเกลียวไม่ได้มันต้องอยู่คนละฝั่งแต่เวลาว่างๆก็คือว่าก็ชวนกันเล่นแบบดูพี่
เออ วงนั้นวง นี้
เออพี่นายอนอย่างเงี้ยพับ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 คือจันจิเขาเต้นเก่งอ่ะเออแล้วก็เอ็นมิกซ์อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแล้ววันก่อนก็คืออีจีแบบเจสซี่ชวนน้องดู
อืมมาเลย เออ อืม
sneaker ใช่ไหมเออก็แบบว่านี่นี่
ใช่
sneaker แล้วก็ทำท่าเต้นที่แกว่งขาไปมาก็คือจันจิก็งงนิดนึงว่าคุณอา
เออ คุณอาตามทันเร็วมาก
<laughs> คุณอาตามทันเร็วมากได้ไงวะอืมใช่จ้ะ
ทุกคนตกใจว่าแบบว่า อ่ารู้ได้ยังไงเร็วมากใช่ไหม
ใช่ ถูกแล้วคนรุ่นอาไม่ค่อยอ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็จะได้ไปเมาเรื่อง Blackpink ได้แบบทันเหตุการณ์นะคะ
ถูกรอเลยอะ
อืม
รอจะไปกองถ่ายเลยอยากเมาส์กับจันจิเลยอะอืม
เดี๋ยวครั้งนี้ไปต้องแบบเต้นให้ได้เลย เหนือขึ้นกว่าเดิม
โม้อย่างเดียวไม่ได้เหรอ
<laughs> ต้องต้องโชว์เต้นด้วย
อ๋อโอเคน่าจะยากนะอ่ะแล้วทุกคนนะคะก็หายคิดถึงแล้วก็เราเฝ้ารอการ comeback ของทั้งสี่คนกันนะคะวันนี้ลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย